มามาช่างตอบเมื่อสัมภาษณ์แน่ รับประกันใช่ปะ
รับประกันครับ
เป็นเรื่องวันนี้มาทางไกล
โอ้ จะมาหาแนวหมาน
ได้มาจากบังมื้อนี้
บางแสนบางหนึ่งครับ กับบางหมื่นบางหนึ่ง
ครับ ครับนะบางแสนเนาะ ตะไลแสนครับจากกุดวา นะครับเนี่ยกับทีมงานพาเดี๋ยวมานะครับกับทีมงาน ทีมงานกุฏิน้อย ลอยฟ้าศิวัตป้า นี่ครับเพื่อนล่ะครับ นายตำรวจครับนายตำรวจ ครับบรรยากาศ เดี๋ยว ทำการไปเลยแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งอีเด้อ ครับมาครับมื้อนี้ ไฟเดี๋ยวมาจุดอยู่กดจุ่มครับนะบังไฟก็ไล่ตะไลแสนเนาะ ตะไลแสนทีมกุฏิน้อยลอยฟ้า ศิษย์วัดป่า มาจุดอยู่อำเภอกุดชุมครับ นะครับนี่บรรยากาศบรรยากาศ ครับจังในกับผ้าเดียวแต่งล้มแต่งไปเลยไว้แล้ว ถ้าติดตามนะครับถ้าติดตามถ้าชมเบิ่งคำเดียว
มันลิ้นโลด มันลิ้นดอกกันแดดจังซี่
มาครับ มาเถอะเบิ่งครับเตรียมตัวจะจูดแล้วทั้งตอม พร้อมแล้วป่ะ
พร้อมครับ
ครับเถอะเบิ่งเถอะเบิ่งครับ ฝากด้วยครับ
สี่ร้อยมีแหวนเฉลี่ย
เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี ทุกคน วันนี้กุฏิน้อยลอยฟ้าศิษย์วัดป่าครับมาจุดอยู่อำเภอกุดชุม จังหวัดยโส นี่เลยก็ ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยครับสังอันสองอันซุ้ม ซุ้มกิ่งทองอันมาลอยหอม เพื่อมันหอดแสนเร็วๆ เหลืออีกสองหมื่นนึงครับมีหลายดอก
ฝากติดตามกุฏิน้อยนะครับ
ครับ
ได้ทั้งเพจ Facebook YouTube ครับ
โอ้
ติดตามครับ
ครับผม
ห้างอยู่บ่ปีนี่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปปีนตะหางไปปีนตะหาง ปีนตะหาง ครับเราติดตามครับ ใกล้จะจุดแล้ว ตะไลแสน ต้มไปครับไปต้มไปห่างเสื้อห่างเสื้อห่าง
ไอ้ดมฮอด
กลับกล้วยห่อแล้วบ่
กับกล้วยห้อง
ครับเราติดตามเบิ่งชม
ปีนมึงเรื่องอะไรยัง
นำนำทีมโดยบ๊อบบี้ครับมื้อนี้ก็
กล้องกล้องมาปีนสอยไอเนี่ย เอาพี่มา มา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 
ระวังระวังใส่มันหน่อยเด้อ
ได้ใช่ยาวเลยมันจะลง
กำลังทำการจะจุดครับ ตะไลแสนจากกุดว่า ทีมงานกุฏิน้อยลอยฟ้า
เอา
ช่างแหลมรับประกัน
เอาลงลงกำลังนิ่งลงกำลังนิ่ง
เอาซอยเดียวซอยเดียวเบิ่งเดียว เบิ่งเดียวงาม
หมุนหมุนไฟไปอย่างนี้เนี่ย
หมุนไปทั้งเด้อ
หมุนให้มาอยู่ทางคนจุดพี่ โอเค
เอาจุดเดี๋ยวก่อนนั่นแหละ
ยังต่อซะเดียว เอา เป็นงาม
เอามา
เอาเลยบ่เดียวเด้อ เอา
หนึ่งสองปึ๊บ
ต่อมา ไปแล้วไปลูกไปสวน ไป งาม ไป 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 ไปเรื่อยๆ ไป ไป ไปอีก สวยงามมาก เรียบร้อย เฟลเลอร์สังตำ
มาตรฐานไปเจออาหารมาถู โอเค ทิศทางโอเค
ครับ
ทิศทางโอเคน้ำหนักโอเค